Tout le monde, allez, allez, chante avec moi. La la.
สวัสดีครับผมช่อง สอบ่อน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิว หนึ่งเก้าห้าเวฟอาร์นะครับ เดี๋ยวถ่ายออกเลย
ที่ถ่ายออกเลย
ครับ รถแรงในตำนานครับ ครับ รถก็จะเยอะๆจะออกครับ เราต้องมารีวิวนะครับ รีวิวปรับหนังไว้หน่อย ปั๊มนี้ปั๊มนาห่างๆนะครับ แกนล้อก็ เดิมๆนะครับโช้คนี่ก็ มันมันเป็นสีเฉพาะมันของมันนะครับ ปั๊มก็ปั๊มกับกับแท้นะครับ แล้วก็น็อตแต่งสองสามตัวนะครับ สายหักก็เป็นสายเอินนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับน็อตพอเนี่ยครับ เครื่องก็ไม่บอกครับเท่าไหร่ แต่ยังก็ไม่มีครับ ไม่บอกครับ บอกก็ ไม่บอกเหมือนกันครับ โช้คก็ ไซโยนะครับ ของเกือบแท้นะครับ ล้อครับ บี เอส ดับเบิลยู ล้อนี้ซื้อมากี่บาทครับ
มันรวมทั้งเบิดสามพันสอง
รวมทั้งหมด สามพันสองร้อย นะครับ จากตะกร้องนะครับ ร้านพีดี นี่ครับ เคปลาครับ เคปลางาน เทียมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ปั๊มบนก็ ธรรมดาครับซื้อมา เครื่องก็ เครื่องบอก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 เรา
โอเค
เครื่องก็ห้าสามนะครับ ใต้เบาะก็มีไม่มีอะไรครับ การตัวก็ เหมือนเดิมนะครับ ให้เจ้าของมาสตาร์ทรถครับ เจ้าของก็ ปลาสลามนะครับ
มีบอก
มีน้อย นี่ครับ เสียงท่อครับ เสียงเครื่องก็จะดังหน่อยๆครับ ดีบอก นี่มือ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระที่อะไรเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมกำลังกลับมาเหมือนเดิมนะครับ